สวัสดีครับเจอกับสล็อต Crazy Fa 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 ครับ1688นี่เข้าเลยครับนี่เตรียมตัวคูณเกมนี้ครับมาครับ สล็อตออนไลน์ออกแนวภาษาจีนนะนี่ครับ เปิดมาก็เป็นแบบของมงคลจากประเทศจีนเลยนะครับปรับเบ็ดไปเล่นเลยฮะ ปั่นมาครับเป็นสล็อตแบบสองแถวครับนี่เบ็ดแล้วได้ซองแดงมาเลยครับแตกกันมาเลย ปั่นมาครับเป็นสล็อตแบบสองเพลายครับสามแถว มีหกช่องด้วยกันนะครับสำหรับเกมนี้ครับ สัญลักษณ์ Y ก็เป็นรูปอักษรตัวจีนสีน้ำเงินแล้วก็เป็นกรอบทองคำแบบนี้นี่เองครับ ปั่นได้สัญลักษณ์เดียวกันก็รับเงินรางวัลไปเลยครับง่ายๆครับสำหรับเกมนี้ไม่ ได้มีฟีเจอร์อะไรเยอะแยะมากมายครับแค่ปั่นได้สัญลักษณ์เดียวกันก็ รับเงินรางวัลไปเลยครับทันทีครับ เกมนี้ออกมาได้ แนวจีนจ้าเลยครับเนี้ย นี่ซองแดงมาตรงกันก็รับไปเลย6เท่า ใครจะได้ตัวคูณครับ1688นี่โอ้โห แข่งกันไปเลยครับพร้อมกับ1 free spin นะครับนี่ครับใน Crazy Fa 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 นะครับนี่เป็น ชื่อมงคลของภาษาจีนครับมาอีกแล้วครับนี่ ซองแดงมาอีกแล้วครับซองแดงโอ้ซองแดงมารัวๆครับเล่นเบ็ด10เล่นกันเลย เกมนี้เลยนะก็ปั๊บปั๊บไปสำหรับใครมีสมาธิดีก็เล่นเกมนี้ครับ เล่นชิวๆสบายๆไปครับสำหรับเกมนี้ไม่ดูเดือดอะไรไม่ได้มากมาย มาโอ้ได้คูณ5มาเพิ่มอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยฟีเจอร์พิเศษอะไรครับเนี่ยมีเกมนี้มีฟีเจอร์พิเศษครับโอ้โห16เท่า เป็นเหรียญทองมาด้วยครับเป็นสัญลักษณ์ Y ตัวอักษรจีนแบบนี้ครับ เข้ามา คู่กันก็ได้รับเงินรางวัลยักษ์เลยกันเข้าไปเลยครับโอ้เกมนี้มีมากกว่าที่คุณคิดแน่ซองแดงแตกมาอีกแล้ว โอ้โห ตัวอักษรจีน1688เท่าโอ้โห เกือบเข้าแล้วครับ ซองแดงมาอีกแล้วครับ ก็ Crazy Fa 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 ครับเข้าไหมครับโบนัสใหญ่เข้าไหมโอ้โหตัวอักษรมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยอย่างละช่องเลยครับ นี่ พลาดเพียงนิดเดียวครับ สัญลักษณ์วายมันแทนสัญลักษณ์อะไรก็ได้อยู่แล้วครับตัวอักษรสีเงินกรอบทองแบบนี้ มาแล้วครับซองแดงครับ ได้แล้วซองแดงครับมาปอกปอกปอกไปแล้วโอ้โหซองแดงแจกแบบรัวๆเลยครับ แจกซองแดงแบบรัวๆเลยครับกดเล่นเร็วก็ได้ครับสำหรับเกมนี้ครับป๊อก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 แบบนี้เลยครับ นี่ซองแดงก็เข้ามาเลยทันทีครับ บอกเลยครับเกมนี้เล่นง่ายแล้วก็ เป็นเกมที่เล่นแบบสบายชิวๆกด2-3ทีก็ได้รับซองแดงหรือว่ารับเหรียญครับ มีฟีเจอร์พิเศษก็คือตัวอักษรจีนสีน้ำเงินนี่นะครับ ที่จะมาแจก โบนรางวัลโบนัสยิ่งใหญ่และแทนสัญลักษณ์ไหนก็ได้ครับขอแค่มี สัญลักษณ์นี้โชว์บนเส้นเพลายของเรา นิดเดียวครับเกือบเข้าได้แล้ว นี่ไงซองแดงเกือบแตกอีกครั้ง นี่ซองแดงแตกแล้วใครที่ชอบเกมนี้ครับ Crazy Fa Fa ก็กดเข้าไปเล่นได้ครับเกมสล็อตลายแนวจีนอยู่ในค่ายเกม JILI เกมมิ่งครับผม